เพิ่นสอบแล้ว ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ หวยลาวพัฒนาวันนี้นะคะหวยลาวพัฒนานะคะท่านผู้ชม วันนี้วันที่22นะคะกันยายน2566นะคะ ตื่นเช้ามาเนาะก็ขายกุ้ยช่ายนะคะผักแป้นนะคะเรียกอีกอย่างหนึ่งนะคะ มีคนสั่งเนาะ ตัวคนสั่ง แล้วเราก็จะลอกแล้วก็ ทำความสะอาดนะคะ เพิ่นนะคะแล้วก็เราก็จะมาวิเคราะห์ <coughs> หวยลาวพัฒนาวันนี้ด้วยนะคะหวยลาวพัฒนางวดที่ผ่านมานะคะก็เข้าเด่น7นะ772นะคะ แล้วก็ความฝันของแอดนะคะเห็นไหมแอดฝันว่านั่งมอเตอร์ไซค์ไป2คนแต่ว่าก็เหลือคนเดียวเนาะแอดก็เลย ชอบสุดๆก็คือ71นะคะก็มา72เนาะ ก็เข้า7นะคะ เล่าความฝันก่อน ไปย้อนฟังคลิปงวดก่อนนะแอดเล่าความฝันลงนะแอดลงเกี่ยวหญ้าใช่ไหม งวดนี้นะคะแอดลง สูตรคุณยายไปแล้วนะคะสูตรคุณยายก็ไปดูย้อนหลังนะคะ ก็ สุดแต้มน่าเสียดายนะคะทั้ง ไอ้นี่เนาะพูดถึงว่านะพูดยาวไปนะ โทรศัพท์คือดับ วันนี้มาวิเคราะห์แล้วก็เล่าความฝันด้วยนะคะ ได้ไหมกล้องได้ไหมคะท่านผู้ชมคะ อ่ะเดี๋ยวดูสูตรก่อนนะ แอดลงสูตรคุณยายไปนะแอดฝันดีนะเมื่อคืนน่ะแอดฝันได้แหวนและก็สร้อยนะคะเป็นสร้อยเพชรแบบ ระยะลงเลยนะคะนี่ก็เป็นความฝันนะ อ่ะ สร้อยนี่หมายถึงอะไร หรือว่าเป็นอายุตัวเอง แต่ว่าในสูตรแอดนะแอดจับไว้นะคะเด่น8นะ เด่น8และ9นะคะ ที่แอดจับไว้น่ะมีแค่2ชุดนะคะที่แอดจับไว้นะ แอดจับไว้มี85แล้วก็89นะคะ085แล้วก็089นะคะที่แอดจับไว้นะสูตรของแอดเองนะคะ หรือว่าจะเป็นสูตรหวยคุณยายเราก็ไม่รู้เนาะแต่ว่าคือฝัน ว่าได้สร้อยเพชรเป็นระยะลงนะคะ ก็ฝันดีนะ แต่ว่าตามสูตรของแอดนะแอดให้ เด่น8และ9ท่านผู้ชมค่ะวันนี้ก็ตรงกับวันพระใหญ่ข้างขึ้นด้วยนะเดี๋ยวแอดเข้าไปดูแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวขึ้นหน้าจอให้นะคะ วันศุกร์ นะคะวันศุกร์ข้างขึ้นวันพระด้วย9นะคะมี90นะ ท่านผู้ชม แต่ที่เราให้ไว้เราให้089เนาะ เดี๋ยวไปดูหลักประจำวันก่อนนะ วันศุกร์8นะคะ8นะคะในหลักประจำนะคะประจำวันจะมี80 82 84 85 8เห็นไหม85ของเรามาแล้วแล้วก็86 87นะคะ9ก็จะมี91 92 94 96 97แล้วก็98นะคะแต่ว่าที่แอดจับไว้มี085แล้วก็089นะคะที่แอดเน้นไว้ เนาะ แนวทางนะคะวิเคราะห์ หวยลาวพัฒนาวันนี้นะคะ ใครทุนน้อยก็85นะคะ ที่แอดชอบนะ85เดี๋ยวไปดูสูตรคุณยาย สูตรคุณยาย8ก็มาเยอะนะคะท่านผู้ชมไปดูย้อนหลังเอานะคะสูตรคุณยายนะคะ สูตรแอดเกรนะคะคือก็ใคร เด่นนะคะ8และ9นะคะขอบพระคุณมากๆนะคะใครที่เข้ามาติดตาม ก็ขอให้มีโชคด้วยนะคะวันนี้ก็วันพระใหญ่นะคะท่านผู้ชมค่ะข้างขึ้นเนาะวันพระข้างขึ้นนะคะ ก็เอา ไปลองวิเคราะห์ไตร่ตรองนะคะก็โปรดใช้วิจารณญาณทุกครั้งในการรับชมด้วยนะคะท่านผู้ชมคะทั้งหมดทั้งปวงบุญดวงวาสนาของตัวเราเองนะคะ สร้อยที่ว่านี่คือเป็นสร้อยเก่านะคะสร้อยเก่าๆ ของคนอื่นนะคะ ถ้าเป็นอายุนะคะก็จะ45 46เนาะแต่ที่ผ่านมาก็ออกมา เก่าๆแต่แอดชอบก็คือ8นะคะคือตามสูตรหาเลขเด่นของเราเนาะ8นะ8และ9อ่ะขอบพระคุณมากๆนะคะใครที่เข้ามาติดตามเดี๋ยวขึ้นตัวเลขให้ดูนะคะ